สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ของเราเนี่ยได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือตลาดเนี่ยมองว่าเฟดเองเนี่ยได้ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแน่นอนว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันลดแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันยังลดไม่เยอะเท่าเป้าหมายของเฟดนะครับก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งคุณเจอโรม โพเวลนะครับก็ได้ออกมาเมื่อ หนึ่งถึงสอง วันที่แล้วนะครับที่เวที Economic of Washington นะครับก็บอกว่าเฟดก็ยังจะเดินหน้าส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ตัวดอกเบี้ยที่มันอยู่ในระดับสูงแล้วนะครับตัวอย่างก็คืออาจจะไม่ได้ปรับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะเป็นการปรับเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันก็เลยส่งให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัวที่ได้รับผลกระทบมาเนี่ยก็คือเป็นดัชนีในตลาด Wall Street นะครับรวมถึงราคาทองคำที่ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบด้วยนะครับเมื่อวานนี้ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบไม่ไปไหนนะครับคาดว่านะครับตลาดน่าจะรอการประกาศตัวเลขในวันนี้นะครับซึ่งตัวเลขในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามมาทางฝั่งสหรัฐก่อนนะครับเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็คือ Initial Jobless Claim หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับถามว่าทำไมตลาดถึง โฟกัสตัวเลขนี้นะครับเพราะว่าเฟดเองเนี่ยออกมาบอกว่าตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เฟดเนี่ยยังสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อยู่เรื่อยๆนะครับก็คือมีการจ้างงานที่มันเพิ่มขึ้นนะครับคนตกงานคนว่างงานน้อยลงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขนี้เองเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าแนวนโยบายของเฟดที่วางแผนเอาไว้นะครับจะสามารถทำได้จริงๆตามเป้าหมายหรือเปล่านะครับโดยวันนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาแย่ลงนะครับถ้าออกมาแย่ลงแบบนี้อาจจะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาในเชิงบวกนะครับคือตัวเลขมันน้อยลงนะครับอาจจะออกมาในเชิงบวกเพราะว่ามันคือตัวที่บอกว่าคนตกงานน้อยลงนะครับมีคนมาขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกที่มันน้อยลงแบบนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลดีกับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้สามารถปรับตัวสู่ค่าไปได้นั่นเองนะครับส่วนตัวเลขอื่นๆในวันนี้นะครับก็จะมีตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ของทางเยอรมนีนะครับเวลา บ่ายสองบ้านเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญนะครับของประเทศที่สำคัญในยูโรโซนนะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยูโรโซนนะครับคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในครั้งนี้เนี่ยจะยังคงเพิ่มขึ้นอยู่นะครับที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากครั้งก่อนคือ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกมาแบบนี้นะครับอาจจะส่งให้สกุลเงินยูโรเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นตัวที่ไปผลักดันนะครับให้ อี ซี บี เนี่ยที่เคยออกมาบอกว่าจะยังคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ต่อเนื่องนะอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มันสูงขึ้นได้นะครับก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งหน้านั่นเองนะครับซึ่งคุณคริสตินลากาดหรือว่าประธาน อี ซี บี ก็ได้ออกมาส่งสัญญาณในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาด้านการเงินการคลังของคณะกรรมการนโยบายการเงิน บี โอ อี หรือว่า Bank of England ด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งผลต่อ สกุลเงินปอนด์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ามันมี breaking news หรือว่าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะลองวิเคราะห์เจาะลึกกันต่อไปนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็จะมีการประชุม อี ยู Leader Summit นะครับหรือว่าประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปด้วยตรงนี้ก็ถ้ามันไม่ได้มีนโยบายการเงินอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนะครับก็คาดว่าตัวนี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบกับสกุลเงินยูโรเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เรามาว่ากันอีกทีนั่นเองนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนะอันนี้ผมหามานะครับเป็น ข่าวที่เขาบอกว่าตอนนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ มีการรายงานโดยกระทรวงการคลังและก็พาณิชย์ของทางสหรัฐนะครับว่าสหรัฐเนี่ยได้ขาดดุล เก้าจุดสี่ แสน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเป็นการขาดดุล ที่เพิ่ม ปรับตัวสูงขึ้นถึง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้มันแสดงให้ออกว่าแสดงออกให้เห็นว่าตอนนี้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันขาดดุลค่อนข้างเยอะก็คือการนำเข้ากับการส่งออกเนี่ยมันไม่ balance กันนะครับสาเหตุมาจากการที่ ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยนะครับก็ได้มีการซื้อสินค้าจากต่างประเทศมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางเวชภัณฑ์นะครับเครื่องจักร ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับทีนี้มันก็เลยทำให้ตัว ความสมดุลนะครับของการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับ ยู เอส ดอลลาร์มากมายนักแต่ว่าในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อีกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐโดยเฉพาะภาคการผลิตเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพที่ drop ลงนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับโดยเฉพาะภาคการผลิตแล้วก็การบริการนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขตรงนี้ออกมาดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะคลายความกังวลแล้วก็อาจจะผลักดันให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไป ยู เอส ดอลลาร์ก็ปรับตัวในแดนบวกนะครับแต่ว่าเช้านี้ก็มีการย่อตัวลงมานะครับก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับตอนนี้เป็นกรอบที่ตีไว้นะครับ Key Level ในวันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่ายืนเหนือราคานี้ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวราคาทองคำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดโลลงไปนะครับหรือว่าหลุดกรอบ ที่มันเป็นคล้ายๆกับ bearish flag ลงไปเนี่ยนะครับก็บริเวณนี้นะนะครับประมาณ หนึ่งแปดหกหก นะครับก็มีโอกาสจะลงไปทดสอบโลเดิมที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้นะครับแล้วก็หลุดลงไปอีกได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าตลาดเล่นเป็นในรูปแบบของ bear flag นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คาดว่ากว่าจะวิ่งก็อาจจะเป็นช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับรอข่าวออกก่อนนั่นเองส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับราคาน้ำมันนะครับก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะเป็นในเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยผลักดันราคาน้ำมันได้โดย Key Level ของเขานะครับนะอาจจะไกลหน่อยนะแต่ว่ามันก็เป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดห้า นะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะครับถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านตรงนี้ไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับเป้าต่อไปคร่าวๆนี่ขออนุญาตมองใกล้ๆก่อนนะครับที่ประมาณ แแปดสิบห้าจุดสอง นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทะลุ low ตรงนี้ลงไปนะครับ ก็มีโอกาสจะลงไป test low เดิมนะครับที่บริเวณ เจ็ดสิบจุดสาม นั่นเองนะครับ ก็ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้าง sideway นะครับ อาจจะเทรดยากนิดนึงสำหรับราคาน้ำมันนั่นเอง โอเคครับ วันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็ข่าวแรงๆ น่าจะมาช่วง ช่วงค่ำนะครับ แล้วก็อาจจะต้อง Money Management เตรียมวางแผนกันดีๆนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ